สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันนี้ ณ ที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติ หรือ U N ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีนักการเมืองจากทั่วโลกเข้าร่วม รัฐมนตรีของสวีเดนได้กล่าวสุนทรพจน์เรียกร้องให้ U N มีความกล้าหาญและแข็งแกร่งมากขึ้น โดยเปรียบเทียบกับตัวละครชื่อดังอย่าง พีพีลองสตรุม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา นางมาเรีย มัลเมอร์ สเตเนอร์การ์ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการโยกย้ายถิ่นฐานของสวีเดน ได้กล่าวสุนทรพจน์ถึงประเด็นความขัดแย้งสำคัญของโลก โดยเธอได้ย้ำถึงจุดยืนของสวีเดนที่ให้การสนับสนุนยูเครนในการต่อสู้กับการรุกรานของรัสเซีย นอกจากนี้ รัฐมนตรีสวีเดนยังได้กล่าวถึงสงครามในฉนวนกาซา โดยระบุว่าแม้อิสราเอลจะมีสิทธิ์ในการป้องกันตนเองจากกลุ่มฮามาส แต่เธอก็ได้วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงวิธีการทำสงครามของอิสราเอล ซึ่งส่งผลกระทบต่อมนุษยธรรมอย่างรุนแรง เกิดเหตุทุพพิกภัยในบางส่วนของฉนวนกาซา ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นอีก นางมัลเมอร์สเตเนอร์การ์ดกล่าว พร้อมเรียกร้องให้สหประชาชาติดำเนินการอย่างจริงจังมากขึ้นเพื่อยุติสงคราม ประเด็นที่น่าสนใจในสุนทรพจน์ครั้งนี้ คือการที่รัฐมนตรีสวีเดนได้เชื่อมโยงวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของการก่อตั้งสหประชาชาติ เข้ากับวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของวรรณกรรมเยาวชนเรื่องดัง พี พี ลองสตรุม ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เช่นเดียวกัน เธอกล่าวว่าสหประชาชาติควรมีลักษณะคล้ายกับ พี พี ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงที่แข็งแกร่งและมีความมุ่งมั่น พร้อมทิ้งท้ายด้วยถ้อยคำที่ทรงพลังว่า เราต้องกล้าที่จะเข้มแข็งและมุ่งมั่น นับเป็นอีกหนึ่งสุนทรพจน์ที่สร้างสีสันและกระตุ้นให้แวดวงการเมืองระหว่างประเทศ ต้องหันมาทบทวนบทบาทของตนเองในเวทีโลก ถ้าใช่กดไลค์ ถ้าชอบช่วยกดแชร์ และช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางทีมงานของเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ